Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆทุกรุ่น ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนไปเลยครับ กับโปรโมชั่นพิเศษเพื่อทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ ในวิดีโอวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับเนื้อหายูไนเต็ดวันนี้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวภายในทีม แล้วก็ข่าวซื้อขายที่จะมาฝากกันยังมีเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ ปิดดีลที่สองไปแล้วนะครับ ก็คาดว่า แมนยูไนเต็ดจะมีดีลเพิ่มเติมแน่นอนในช่วงหลังจากนี้ครับ จากที่นักข่าวบอกออกมา แล้วก็อาจจะมีถึงสามดีลด้วยนะครับ ตามข้อมูล แต่ว่าก็มีเงื่อนไขบางอย่างที่อาจจะต้องอดทนรอหน่อยกับดีลต่อไปครับ เพราะว่าสองดีลแรกเนี่ยแมนยูไนเต็ดใช้เงินไปมากพอสมควรครับ วิดีโอนี้ผมทำไว้ช่วงกลางดึกของคืนพฤหัสต่อศุกร์ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีเนื้อหาอัปเดตไม่ได้ล่าสุด ถ้ามีข่าวออกมาหลังจากนั้นในช่วงใกล้สว่าง ต้องขออภัยด้วยที่อยู่ไม่ถึงเช้านะครับ เพราะว่าวันศุกร์เดี๋ยวผมต้องเดินทางไปรักษาอาการปวดหลังเพิ่มเติม ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับแมนยูเต็ดเนี่ยประกาศทางการว่าโค้ชผู้รักษาประตูคนเก่าอย่างริชาร์ดฮาร์ติสได้ออกจากทีมไปแน่นอนแล้วครับ หลังจากร่วมงานกับสโมสรมามากกว่า ยี่สิบ ปี ฮาร์ติสเนี่ยก็อวยพรให้แมนยูเต็ดโชคดีนะครับ เขาเผยถึงความรู้สึกว่ายูไนเต็ดเป็นสโมสรฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม และเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมตลอด ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ผมภูมิใจที่ได้ทำงานร่วมกับผู้คนที่ทำงานหนักมากมายครับ และได้มีประสบการณ์กับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของสโมสร อยากจะขอบคุณผู้รักษาประตูทุกคนทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันที่อุทิศตนเพื่อเป็นตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขออวยพรให้ทุกคนที่สโมสรโชคดีสำหรับในอนาคต ยูไนเต็ดได้แต่งตั้งโค้ชผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาครับ ชื่อเยเล่เทนรูเวล่าครับ เข้ามาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูที่ทำงานร่วมกับผู้รักษาประตูภายในทีมครับ ย้ายมาจาก อาจากอัมสเตอร์ดัมนะครับ เคยทำงานกับอันเดอร์เลชแล้วก็เบอร์ลี่อยู่ด้วย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้บอร์ดบริหารก็ให้สิทธิ์เอริกเทนฮากเต็มที่ครับ เลือกโค้ชที่มีฝีมือเข้ามาผนึกกำลังร่วมกันครับ และอย่างหนึ่งโค้ชผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญเหมือนกันที่ทำให้ผู้รักษาประตูทุกคนทำตามแท็กติกของเทนฮากได้ก็คือการเซตบอลจากแนวหลัง บิวอัพเกม รวมถึงการเซฟที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในตำแหน่งผู้รักษาประตู เราได้เห็นพัฒนาการของลาเด็กวิเทคในเกมแรกอุ่นเครื่องเจอกับโรเซนบอร์กไปแล้วนะครับ ข้อมูลอีกอย่างที่มีการเปิดเผยออกมาครับจากดันแคนคาสเซิล สายข่าวฝั่งสโมสรครับบางทีก็มีข้อมูลที่แม่นยำบ้างหรือบางทีก็ไม่แม่นยำแต่ดันแคนคาสเซิลเนี่ยมีข้อมูลที่ใกล้ชิดกับเอเย่นหรือว่าแหล่งข่าวบางที่นะครับโดยเฉพาะถ้าใครจำได้ตอนที่คริสเตียโนโรนัลโดกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบที่สองเนี่ยคาสเซิลก็เป็นคนแรกๆเลยที่บอกว่าโรนัลโดจะมายูไนเต็ดและเลือกไม่ไปแมนซิตี้ข้อมูลที่ดันแคนคาสเซิลบอกก็คือเรื่องของเงินค่าชดเชยที่ยูไนเต็ดจ่ายให้นิวคาสเซิลในดีลแดนแอชเวิร์ธผอกีฬาคนใหม่นะครับเขาบอกว่าแหล่งข่าวบอกกับผมว่าแมนยูไนเต็ดจ่ายแค่สามล้านปอนด์เท่านั้นเพื่อดึงแอชเวิร์ธเข้ามาสู่ทีมเรื่องนี้ก็ยังไม่มีใครรู้จริงๆว่าตัวเลขเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะเป็นเรื่องวงในสโมสรก็แต่น่าจะต่ำกว่าสิบล้านปอนด์แน่นอนจากที่นักข่าวหลายคนรายงาน สำหรับแฟนๆที่รอการเปิดตัวเสื้อชุดเยือนใหม่นะครับชุดที่สองหรือว่า Away Kit เนี่ยสโมสรก็ประกาศแล้วว่าจะมีการยืนยันไปทางการเปิดให้ทุกคนได้จับจองกันในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้ครับตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับใครที่รอดูรูปเสื้อใหม่ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ Twitter ของ Man United เว็บไซต์สโมสรนะช่วง เก้าโมงที่อังกฤษบ้านเราก็ประมาณบ่ายสามโมงมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวภายในทีมครับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับข่าวนี้เป็นข่าวแง่ลบมาคัส แรชฟอร์ดก็ถูกระงับใบขับขี่ไปเวลาหกเดือนครับตอนนี้เขาจะขับรถไม่ได้ครับหลังจากที่ถูกจับว่าขับรถเกินความเร็ว ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบนมอเตอร์เวย์ที่ประเทศอังกฤษนะครับและฟอร์ดให้เหตุผลว่าเหมือนเขากำลังถูกติดตามหรือขับตามมาก็เลยพยายามหนีไปแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่แรชฟอร์ดเคยทำผิดลักษณะนี้มาบ้างแล้วนะครับในฤดูกาลก่อนเขาก็ไปจอดรถในที่ที่ไม่ควรจอดอันนี้ก็เป็นเรื่องวินัยที่แรชฟอร์ดต้องแก้ไขนอกจากเรื่องผลงานในสนามที่ยังโชว์ผลงานไม่เป็นไปตามเป้าครับในนัดอุ่นเครื่องเกมแรกเจอกับโรเซนบอร์กแต่ดูว่าเกมที่สองจะดีขึ้นหรือเปล่ามาดูข่าวซื้อขายนักเตะแล้วก็ฝั่งขาเข้าขาออกกันบ้างครับดิวที่ไปเชื่อมโยงกับทีมใหญ่นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ของอาร์นโปสเตโคกูเนี่ยสนใจมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดอย่างสกอตแม็กโทมิเน่ครับเขาคิดว่าสกอตเนี่ยจะเข้ามาเพิ่มพลังงานเพิ่มมิติใหม่ๆในการเล่นกับเจมส์แมดิสันที่อยู่กับทีมได้ครับนี่คือรายงานจากเดอะซันที่ให้ข้อมูลมาแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าเทนฮากเนี่ยก็อยากจะเก็บสกอตแม็กโทมิเน่ไว้กับทีมนะครับแต่ว่าสกอตจะไม่ได้รับการการันตีว่าจะเป็นตัวจริงในทีมชุดใหญ่ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบเหมือนกันกับอนาคตในอาชีพค้าแข้งของเขา ตอนนี้ยูไนเต็ดต้องการประมาณสี่สิบล้านปอนด์ครับ สำหรับดีลสกอตแม็กโทมิเน่ที่หลายๆทีมพยายามจะยื่นมาแค่สามสิบล้านจากข้อมูลเมื่อปีที่แล้ว แม้ว่าจะมาจากเดอะซันแต่ว่าข่าวนี้หลายๆสื่อในอังกฤษก็เริ่มเล่นแล้วนะครับตั้งแต่สัปดาห์ก่อนว่าทั้งเวสต์แฮมก็สนใจสกอตแม็กโทมิเน่นิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็ฟูลแลมในระยะหลังเนี่ยเดอะซันก็จะชอบไปขุดคุยเรื่อง ในมุ้งหรือว่าเรื่องที่เป็นเชิงลึกมา ก็เดี๋ยวรอดูว่าเรื่องนี้แมนยูไนเต็ดจะตัดสินใจแบบไหนครับ เพราะว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่เป็นตัวเลือกที่น่าถูกใช้งานเป็นลำดับท้ายๆ ถ้าแผนในกลางของยูไนเต็ดมีขุมกำลังที่มีคุณภาพเข้ามานะครับ แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับการลงเล่นแล้วก็ราคาค่าตัวด้วย เพราะว่าถ้าขายสกอตออกไปได้เนี่ยยูไนเต็ดจะลงบัญชีเป็นรายรับเต็มๆครับ นักเตะไม่ได้เป็นนักเตะที่เราซื้อมาจากทีมไหน เป็นเยาวชนตั้งแต่ ห้า ขวบที่มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยูไนเต็ดคงต้องประเมินให้ดีครับ อีกหนึ่งดีลที่ยูไนเต็ดกำลังทำงานอยู่ แล้วก็มีแนวโน้มจะย้ายออกจากทีมก็คือวิลฟิชกองหลังดาวรุ่งของทีม ข้อมูลจากสตีเฟนเรลสันนักข่าวของ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์บอกว่าปีที่แล้วที่วิลฟิชยืมตัวไปที่ฮิเบอร์เนียน กลายเป็นความสำเร็จในการปล่อยนักเตะยืมตัวนะครับ เพราะว่านักเตะทำผลงานได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็กลับมาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ตอนนี้หลายทีมเนี่ยสนใจวิลฟิชส่วนใหญ่จะเป็นสโมสรในแชมเปี้ยนชิพครับ ทั้งดีลยืมตัวแล้วก็ดีลขายขาด เดี๋ยวต้องรอดูว่ายูไนเต็ดจะขายวิลฟิชได้ราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นนักเตะที่อาจจะไม่ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ค่อนข้างแน่ เพราะว่ากองหลังแมนยูไนเต็ดน่าจะมีการเสริมเข้ามาอีก ซึ่งเซนเตอร์ดาวรุ่งก็จะมีลิสเบนเนตอีกคนหนึ่งด้วยครับ ที่ต้องแย่งตำแหน่งกับวิลฟิชในขุมกำลังสำรองสำหรับลิวเลนี่โยโรที่ here we go ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับรายงานจากมาก้าบอกว่า เป็นผลงานที่โอมาเบอร์ด้าเข้ามาแล้วทำให้เห็นครับ แสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าต้องการโชว์ให้แฟนๆได้มีความสุขกับดีลใหม่แบบรวดเร็วนะครับ เป็นการเปลี่ยนทิศทางการเดินดีลของแมนยูไนเต็ด ซึ่งเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวที่โอมาเบอร์ด้านั้นเร่งดีลนี้เองครับ ก็น่าจะเกี่ยวเนื่องกับบอร์ดบริหารชุดใหม่ค่อนข้างแน่ ในการซื้อตัวนักเตะแบบที่ไม่ต้องรอ สี่สิบแปด ชั่วโมงแบบที่ทุกคนเคยผิดหวังมาก่อนหน้านี้เลนี่โยโรเนี่ยตรวจร่างกายผ่านเรียบร้อยหมดแล้วครับ ทั้ง สอง part part หนึ่งและ part สองครับ เขาจะเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน มาดูอัปเดตฝั่งขาเข้ากันบ้างครับ รายงานจากกรัมไบลี่บอกว่าดิวมาตาเดลิกเนี่ย หยุดชะงักลงเล็กน้อยครับ เพราะว่ายูไนเต็ดไม่ต้องการจ่ายเงินเกิน สามสิบสี่ ล้านปอนด์เพื่อซื้อเดลิกนะครับ ซึ่งตัวนักเตะเนี่ยกำลังรอข้อเสนอจากยูไนเต็ดเข้าไปที่บาเยิร์นอยู่ ตอนนี้เหมือนปีศาจแดงเนี่ยมาเร่งดิวกองกลางอย่างมูเนลอูกาเต้มากกว่าโฟเรนเพเทนเบิร์กบอกว่า แมนยูไนเต็ดจะมุ่งความสนใจไปที่ดิวมานูเอลอูกาเต้ครับ เขายังอยู่ใน list รายชื่อเป้าหมายหลักในตำแหน่งกองกลาง แล้วก็นักเตะเนี่ยกระตือรือร้นมากๆที่จะอยากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงกับแผนงานใหม่ ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก ริชเฟย์นักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็พูดถึงดิวเดลิกเหมือนกันบอกว่าตอนนี้แมนยูเต็ดยังไม่ได้ล้มดิวนะครับ ยังต้องการเดลิกอยู่ แต่เงื่อนไขการที่จะซื้อเดลิกเข้ามาสู่ทีมได้เนี่ยพวกเขาอาจจะต้อง ปล่อยนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายหรือวิกตอร์ลินเลิฟให้ได้ก่อนครับเพื่อ balance บัญชีแล้วก็ทำให้รายรับเข้ามานอกเหนือจากการปล่อยดีลอื่นๆไปแล้วริดเฟย์บอกต่อไปว่ายูไนเต็ดเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นกับการขายแฮร์รี่แม็กควายนะครับถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาด้านไมเคิลเพจนักข่าวอังกฤษอีกคนก็บอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากองกลางถึงสองคนนะครับในช่วงซัมเมอร์เพราะว่าขุมกำลังแดนกลางปีที่แล้วมีปัญหาค่อนข้างเยอะครับไม่ต่างจากกองหลังแล้วก็ต้องการแก้ไขเรื่องนี้โดยด่วนสโมสรหวังว่าจะขายทั้งคาเซมิโร่ฮันนิบอลเมบี้และก็สกอตต์แม็กโทมิเน่ออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ครับเพื่อเพื่อเปิดช่องว่างให้กับนักเตะใหม่ที่จะเข้ามารวมถึงลดค่าเหนื่อยแล้วก็ได้เงินเข้ามาบางส่วนในการซื้อดีลใหม่ครับปัญหาของดีลคาเซมิโร่ก็คือค่าเหนื่อยครับเจ้าตัวรับอยู่ค่อนข้างสูง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าไปทีมใหม่ก็คงต้องรับในราคาที่ใกล้เคียงกันบวกกับค่าตัวด้วยครับสัญญาเหลือสองปียูไนเต็ดอาจจะอยากขายได้สัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรขณะที่ฮันนิบาลเมบี้และสกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ยก็อยู่ที่ราคาเป็นหลักเลยครับว่ายื่นเข้ามาแล้วปีศาจแดงโอเคกับราคาหรือเปล่าถ้าโอเคก็มีโอกาสจะปล่อยออกไปไมเคิลเพจได้บอกต่อไปว่ายูไนเต็ดกำลังพิจารณาความเป็นไปได้นะครับในการเซ็นสัญญาฟรีกับอังเดรีย ลาบิโอแบบไร้ค่าตัวเข้ามาสู่ทีมเพราะว่านักเตะในหมดสัญญากับยูเวนตุสไปตั้งแต่สามสิบมิถุนายนแล้วนี่ครับปีศาจแดงเนี่ยมองว่าดีลราบิโอเป็นดีลนักเตะที่ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากหรือว่าต้นทุนต่ำนั่นเองเพราะว่าไม่ต้องเสียค่าตัวจ่ายแค่ค่าเหนื่อยอันนี้จะเป็นอีกดีลหนึ่งที่จะเติมเข้ามาในตำแหน่งกองกลางก็เป็นได้ครับไม่จำเป็นต้องซื้อแบบเดียวเพราะเทนฮากเนี่ยเคยทำให้เห็นมาแล้วทั้งการยืมตัวและการเซ็นฟรีนะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆตามทางข่าวตอนนี้ครับยูไนเต็ดน่าจะอยากได้กองหลังอีกสักหนึ่งคนลุ้นว่าจะเป็นเดริกหรือเปล่าครับแล้วก็กองกลางอีกสองคนตอนนี้ที่เชื่อมโยงอยู่ก็คือมานูเอล อูกาเต้กับอังเดรีย ลาบิโอนะครับเนี่ยจะเป็นสามดีลที่ลุ้นต่อได้ในช่วงหลังจากนี้ครับแต่เงื่อนไขสำคัญก็คือการปล่อยนักเตะออกเพื่อจะซื้อดีลใหม่เข้ามาครับทุกอย่างยังเป็นไปได้ในตลาดซื้อขายครับและคิดว่าสโมสรอาจใช้เวลาสักหน่อยในดีลต่อไปครับเพราะว่าต้องประเมินเรื่องของราคาแล้วก็รายรับรายจ่ายด้วยนะครับวันนี้หวังว่าจะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการติดตามทีมครับหากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับรวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตายหากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ